สวัสดีค่ะ ต่อนะคะ ต่อนะคะ ตอนนี้ขบวนแห่ก็มาถึงวัดป่าอาเจียงนะคะสาราเอราวัณแล้วท่านคะ
เออรอหนึ่งสองสามสองสาม
เยอะเยอะเยอะตั้งแถวเยอะเยอะเยอะ
ที่ประมาณ เชื่อ ส่วนตัวพ่อพ่อจะรับผิดชอบเอง พ่อจะดูแลเอง พ่อจะดูให้ อันนี้ตัวแทนแต่ละคนมารับ พ่อที่ดีเด้อ ตามลูกหลานพี่น้องชาวบ้านเราไปก่อนก็ได้ ก่อน เดี๋ยวก็มีตัวแทนที่เอาชื่อมาส่ง จาก เพื่อ ก็ ช่วยอยู่ จากที่ มารับเป็นกอง ก็พ่อดูให้หลังก่อน เชื่อ เชือก ว่า ร้อย นับไม่หมด ก็แล้วไป อ่าใครจะกลับก่อนก็กลับได้นะลูกหลานนะลูกหลานนะ ก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณมากนะ เดี๋ยวพ่ออาจารย์จะประกาศให้ตามตัวแทน ตอนนี้เลยก็ได้มามาตรงทานเลยก็ได้ เอาใครจะ มาหน้ามาก่อนนะเอาเชิญเชิญนาคทุกนาคนะครับ
อ่าน้องครีมสู้เพื่อพ่อลูก
เชิญนาคทุกนาคมาด้านนี้ก่อนนะครับเชิญครับ มาด้านนี้ก่อนนะครับนาคมาด้านนี้ก่อน นาคมาทางนี้ก่อนนะครับจะให้ตรงทางนะครับ มาก่อนเลยนะครับมาก่อนเลย มาตรงนี้นะครับ ไหนนาคเรา ท่านใดที่จะรับโลทานจากหน้า บนศาลาเอราวัณเชิญเลยนะครับ เชิญครับเชิญครับ
อ่าอ่าอ่า
ผสมบทนะครับ
อ่าก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณ ทุกทุกท่านเลยนะคะน้องครีมเรามันมากนะคะวันนี้ท่านขาขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องเล็กๆนะช่องผักน้องครีมแฟมิลี่นะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้ก็ขอบคุณทุก